สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดีวันนี้ก็พามาที่ ศูนย์บริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่เซ็นทรัล พลาซ่าขอนแก่นนะฮะ ลุงพานทองเองก็ฉีดวัคซีนมาแล้ว3เข็ม ซีโนแวค
3 เข็ม
2 แล้วก็ boost ด้วย AstraZeneca นะครับ ส่วนนิดพาไป เข็มนี้ก็เป็นเข็มที่
เข็มที่2 ค่ะ
และเข็มแรกเลยครับ
เข็มแรกจะเป็น AstraZeneca นะคะ เข็ม 2ก็เป็น
อืม
AstraZeneca เหมือนกันค่ะ
ครับ เข็มแรกนี่มีเอฟเฟกต์อะไรไหมครับ
เข็มแรกเหรอคะ เข็มแรกนี่ เป็นแต่ความรู้สึกของเราว่าเราตื่นเต้น เรากังวลเนื่องจากว่า
อืม ครับ
1 มันเป็นวัคซีนใหม่ แล้วก็มันก็เป็นแค่การ ใช้ในกรณีฉุกเฉิน
อืม
ซึ่งเราก็อาจจะเกี่ยวกับการไว้ใจ
อืม
ทีนี้เราก็อาจจะมีความตื่นเต้นแล้วก็ความเชื่อใจ แต่เราเชื่อมั่นว่าวัคซีนน่ะ อย่างน้อยมันก็ช่วยทำให้เราจากหนักเป็นเบาหรือไม่ติด
ครับ
เราก็ทำใจ
ครับ
ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะ
อืม
เจ็บแขนนิดนึงแบบหนึบๆเหมือนเดิมค่ะ
อย่างลุงพันทองเองฉีดซีโนแวค2เข็มแรกก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรก็สบายดี
อ๋อ ค่ะ
แต่พอมาฉีดเข็มที่3เป็นเข็ม boost นะครับเป็น AstraZeneca
อ๋อ แล้วเป็นไงคะแอสตราอ๋อ
ฉีดก็ปวดหน่วงๆครับ ปวดหน่วงๆแล้วก็คิดว่าไม่เป็นอะไรก็มาเป็นไข้
ก็โดยปกติเนาะ ค่ะ
ตอนตีหนึ่งเป็นไข้อยู่2วันนะครับ
หลังฉีดกี่ชั่วโมงคะ
หลังฉีดก็ไม่รู้กี่ชั่วโมงฉีดตั้งแต่ประมาณเนี้ยเวลา
เที่ยงวัน
เที่ยงวัน
แล้วก็ไป
เป็นไข้ประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่งก็น่าจะประมาณ12 ชั่วโมง
ครับ ครับก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยต้อง
อืม
ฉีดแล้วถ้าไม่มั่นใจก็คือรับประทานยาแก้ปวดแก้ไข้ไปก่อน
ค่ะ ก็ลุงพานทองก็แนะนำว่าอย่างนี้ว่า
ครับ
ตอนที่ฉีดก็อยู่ประมาณเที่ยงวันเนาะแต่พอถึงเที่ยงคืนเนี่ย
ใช่ครับ อืม
ลุงพานทองก็มีอาการเป็นไข้ขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นลุงก็เลยแนะนำว่า ถ้าเรามีอาการเหมือนฉีดเสร็จปวดหนึบๆหรือเรากลัวว่าเราจะเป็นไข้ก็สามารถรับประทานยา พาราเซตามอล1 เม็ดนะคะ1เม็ดได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะก็อาจจะเป็นหรือไม่เป็นแล้วก็รอลุ้นกัน
เหมือน ใช่ครับก็คืออาการมันก็เหมือนไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับหนาวสั่นปวดกล้ามเนื้อปวดแขนปวดขานะครับ
แล้วเป็นอยู่นานไหมคะ
แต่ก็หาย2วันครับ2วัน
อ๋อเป็น2วัน
ครับก็
นี่ขนาดว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ แต่ก็มีโรคประจำตัวบ้างเล็กน้อย
ครับ
ก็เป็นปกติค่ะ แต่ว่าขอบอกนะคะว่า AstraZeneca เนี่ยมันจะถูกกับผู้สูงอายุค่ะ ดังนั้นมันอาจจะถูกจริตกับเราก็ได้ <chuckles> อันนี้เขาวัยรุ่น
ครับไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่า
<chuckles> เขาก็เลยเป็นไข้
ตามสื่อต่างๆมันก็มีมากมายเนาะคนที่มีเอฟเฟกต์จริงๆก็มีนะครับ
เป็นไม่มากไม่รุนแรง
ก็เป็นกำลังใจให้คนที่มีเอฟเฟกต์ได้หายเร็วๆนะครับ
ค่ะ
ส่วน นิดพาไปก็คืนนี้ก็ต้อง
คืนนี้ก็ต้องดูต้องสังเกตอาการตัวเองค่ะ
ดูอาการเพราะว่าเป็นเข็มที่ 2นะครับ แต่ว่าคนที่ได้ยินหลายคนนะครับที่ว่าฉีดเข็มแรกไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเข็ม2ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน
อ้อ
ก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ
ก็ถ้าไม่มีอาการไข้อาการอะไรนะคะเช้า ตื่นเช้าพรุ่งนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดนึงค่ะ
อืม
เราต้องทำร่างกายของเราให้แข็งแรงก็สดชื่นแล้วเราก็จะทำชีวิตประจำวันของเราได้ดีนะคะเพื่อนๆ
ก็จะได้ คุยกันเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นประโยชน์ให้คนอื่นนะครับแต่ว่าที่จริงแล้ว หลายๆสื่อหลายๆโซเชียลเขาก็จะบอกการเตรียมตัว ตั้งแต่ก่อนฉีดหลังฉีดแล้วก็เข็ม1เข็ม2มีมากมายนะครับ ก็เข้าไปดูได้ ถ้าขี้เกียจไปดูก็ฟังเราสองคนไปก่อนนะครับ
ฉีดดีกว่าไม่ฉีดค่ะเพื่อนๆ
ที่แน่นอนก็คือเวลามาฉีดต้องเตรียมตัวก็คือบัตรประชาชนอย่าลืมนะครับ
จริงค่ะ
แล้วก็เสื้อเมื่อกี้นะครับ
เสื้อ <laughs> เป็นอะไรที่ตลกมากเลยค่ะตอนแรกใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวค่ะทีนี้พอจะเข้าเกตมาฉีดแล้วว่าเอ้า
ใส่เสื้อทำงานออฟฟิศมา
เราลืมไปเราจะดึงแขนเสื้อขึ้นยังไงมันก็ลำบากก็วิ่งลงไปที่จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบังเอิญว่าเรามีเสื้อออกกำลังกายติดรถประจำดังนั้นมันก็เลยออกมาในสภาพ
อืม ครับ
sport girl นิดนึงนะคะ
<laughs> ก็โชคดีนะมีเสื้อยังต้องไปหาเดินซื้อเสื้อในเซ็นทรัล
โอเค ยังไม่เปิดค่ะ
อีกนะครับ เขายังไม่เปิดอืม
ยังไม่เปิด
ครับ
ก็พอดีเลย
อันนี้ถึงใกล้ถึงเวลาหรือยังครับ
ถึงแล้วค่ะ
ไม่หมายถึงว่าเวลาที่เรา
เกินแล้วค่ะ สังเกตอาการ
สังเกตอาการ
11:03 น.ตอนนี้
อืม
11:08 น.เดี๋ยวเราก็จะกลับออกไปกันแล้วนะคะ
ครับ
ยังแข็งแรงยังดีค่ะ
ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับอยากให้ฉีดทุกคนแล้วก็ไม่ควรที่จะ ทิ้งโอกาสอันดีๆนะครับให้มาฉีดกัน ถ้าเราฉีดไป อัตราความเสี่ยงในการที่จะติดมันก็น้อยลงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ท้ายที่สุดนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง นิดพาไปแล้วก็ช่องลุงพานทองใจดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ว่าเป็นมือปืน
หมายเลข13ค่ะ
ว่าเป็น
เบอร์10เลยค่ะ มือเบาที่สุด เขาบอกว่าถ้าปวดก็กินพาราไว้เลย กินไว้เลย แต่ว่าข้อแม้ว่าคือต้องดื่มน้ำให้เยอะ
ครับ
เขาบอกมือเบาที่สุดเทส
ที่สุดเลย มาที่สุดเลย ครับผ่อนคลายไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงนะ
<laughs> ก็ตื่นเต้นนิด <chuckles>
เขาบอกว่าเจ็บนิดนึง <laughs> เขาบอกว่าไม่เจ็บนี่คือโกหกนะ
ใช่
ครับ
มดกี่ตัว ก็เจ็บนิดเดียว มีมดมากกว่า1ตัวแต่ <laughs> ก็หนึบๆค่ะหนึบๆพอแบบพอแซ่บๆ <laughs>
โอเคครับเรามาสแกนออกรับใบรับรองการฉีดวัคซีนแล้วก็รับ
ออกใบรับรองเสร็จแล้วไปนั่งรอ
สังเกตอาการนู่น
สังเกตอาการอีก 20 นาทีครับ
ไป
โอเคให้เอาใบรับรอง
สังเกตอาการก่อนแล้วค่อยมา
อืม
รับใบรับรองแต่ตอนนี้สลับ
ขออนุญาต
คุณวานิดานะคะ ที่อยู่ตามบัตรเลยไหมคะ
ค่ะตามบัตร เราใส่เลขที่ใบพาสปอร์ตได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้เอาพาสปอร์ตมาใส่ไว้ใส่เลขที่ไว้ค่ะ
อืม
ก็คือหลังจากที่เราฉีดวัคซีนเสร็จใช่ไหมคะเราก็จะออก ใบรับรองก่อนใบรับรองการฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งขั้นตอนจะสลับจากคราวที่แล้วนิดนึงนะคะ หลังจากรับใบ รับรองนี้เสร็จเราก็จะไปสังเกตอาการ 30 นาทีค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวพบกัน ได้มาแล้วค่ะใบรับรอง ครบแล้วนะคะสามารถเดินทางได้ค่ะ เพื่อนๆคะถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเสมอนับจากเราก็ทำกันมานานแล้วแต่ว่าอย่าลืม 1ต้องเว้นระยะห่างนะคะอย่างน้อย เมตร 2 เมตรนะคะอันที่2ก็คือสวมแมสค่ะเป็นประจำเลยนะคะ มันก็จะช่วยลดอาการเป็นไข้ติดเชื้อต่างๆโรคภูมิแพ้ต่างๆได้นะคะแล้วอันดับ3ก็คือจะต้องล้างมือบ่อยๆค่ะ ล้างมือให้บ่อยเข้าไว้เท่านี้นะคะเราก็จะห่างจาก โรคได้ค่ะเป็นเบื้องต้นที่กระทรวงเขาแนะนำนะคะเพื่อนๆอย่าลืมค่ะ ฝากไว้